สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะเอาวันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่จ๋าวันนี้แม่บ้านค่ะพี่พบกันกับ EP แบ่งปันยามเย็นนะคะพี่จ๋า1องค์300 บาท 2 องค์500 บาทค่ะ ฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะคะ ช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่จ๋า 0849158065 ส่งฟรีมีปลายทางนะคะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์ค่ะพี่เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ค่ะ แอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะ วันนี้ก็1องค์300 บาท 2 องค์500 บาทนะคะพี่จ๋า โปรโมชั่นนะคะพี่ส่วนโปรโมชั่นก็จะมีมาเรื่อยๆนะคะพี่จ๋า <coughs> วันนี้เข้าสู่สภาวะปกติเนาะพี่เนาะ หมายเลขที่1เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทโธปี12ค่ะ เหรียญหลวงพ่อคูณนะคะพี่จ๋าพ่อคูณปี12นะคะพี่ แบ่งปันอยู่ที่300 บาทหมายเลขที่1ค่ะ เหรียญเก่าสภาพผ่านการใช้งานนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อคูณปี12 300 บาทค่ะ หมายเลขที่3เป็นพระกิ่งค่ะพี่ กิ่งเนื้อทองผสมค่ะ กิ่งเก่าเนื้อทองผสมนะคะ แบ่งปันที่200 บาท เอ้ย300 บาทนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่2ค่ะ หมายเลข3นะคะพี่เป็นพระวัดพลับค่ะวัดพลับพิมพ์สมาธิ300 บาทค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋า300 บาทนะคะพี่ หมายเลข4เป็นเหรียญหลวงปู่แหวนค่ะ หลวงปู่แหวนวัดดอยแม่ปังนะคะพี่ ปี2520ค่ะ แบ่งปันอยู่ที่300 บาทค่ะ หมายเลขที่5นะคะพี่หมายเลข5เป็นเตารีดหลวงปู่ทวดค่ะ ปู่ทวดเตารีดหมายเลข5นะคะพี่ เก่าสวยค่ะพี่จ๋า300 บาทหมายเลขที่5ค่ะ หมายเลขที่6ค่ะ เหรียญหลวงปู่ทวดนะคะพี่จ๋าปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดหมายเลข6ค่ะ ด้านหลังเป็นพระอาจารย์ทิม300 บาทค่ะพี่เก่าสวยนะคะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์นะคะพี่จ๋า1องค์300 บาท2องค์500 บาทค่ะ ติดต่อแม่บ้านกันเข้ามาแจ้งหมายเลขได้เลยค่ะพี่ หมายเลขที่7เป็นเหรียญหลวงพ่อมุมวัดปราสาทเยอนะคะพี่จ๋า เหรียญหลวงพ่อมุมวัดปราสาทเยอค่ะหมายเลข7ค่ะ2517นะคะพี่จ๋าหลังจานค่ะพี่300 บาทหมายเลข7ค่ะ หมายเลขที่8เป็นพระร่วงนะคะจ๋าเนื้อชินเก่าๆค่ะ พร้อมการเลี่ยมขอบนะคะพี่จ๋าพระร่วงเนื้อชินค่ะพี่ หมายเลขที่8ค่ะ300 บาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ หมายเลขที่9ค่ะพี่จ๋าเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินหมายเลข9ค่ะพี่ เก่าๆได้มาแบบนี้นะคะหมายเลขที่9ค่ะ200 บาทค่ะพี่จ๋า เอ้ย300 บาทค่ะพี่จ๋ากราบขอโทษขออภัยนะคะพี่วันนี้เป็น EP 300 บาท2องค์500 บาทนะคะ หมายเลขที่10ค่ะ10เป็นเหรียญหลวงพ่อรุ่นนะคะพี่ หลวงพ่อรุ่นหูเชื่อมค่ะ เหรียญหลวงพ่อรุ่นนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญหูเชื่อมสภาพใช้เก่าสวยค่ะพี่ เอ้ยหูไม่เชื่อมนะคะพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อรุ่นค่ะ องค์นี้หูไม่เชื่อมนะคะพี่จ๋า300 บาทค่ะ หมายเลข11เป็นเหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินค่ะ จอบใหญ่หลวงพ่อเงิน300 บาทนะคะพี่จ๋าเก่าๆขึ้นคราบเขียวนะคะพี่ หมายเลข12เป็นจอบใหญ่เช่นกันค่ะด้านหลังมียันนะคะพี่จ๋า จอบใหญ่หลวงพ่อเงินค่ะด้านหลังเป็นยันค่ะพี่ นี่ค่ะ300 บาทหมายเลขที่12ค่ะ13เป็นพระปิดตานะคะพี่จ๋าปิดตาเนื้อทองผสมค่ะพี่ เป็นพิมพ์สองหน้านะคะพี่จ๋าปิดตาเก่าสวยค่ะ200 บาทนะคะจากพระปิดตาสองหน้าหมายเลข300 บาทนะคะพี่กราบขอโทษขออภัยค่ะ14นะคะพี่จ๋าเป็นพระปิดตาเนื้อตะกั่วหลังยันค่ะ ปิดตานะคะพี่จ๋าเป็นเนื้อตะกั่วนะคะพี่ ด้านหลังมีอักขระลายยันค่ะ แบ่งปันอยู่300 บาทนะคะพี่จ๋าเนื้อตะกั่วเก่าสวยค่ะพี่หมายเลขที่15เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นรุ่น4ค่ะ พระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญรุ่น4ค่ะ ปีพ.ศ. 2508นะคะพี่ อาจารย์ฟั่นเก่าสวยค่ะ300 บาทหมายเลข15ค่ะ16เป็นสมเด็จกำแพงแก้วหลวงพ่อจงนะคะพี่ปี2504ค่ะ สมเด็จกำแพงแก้วหลวงพ่อจง300 บาทค่ะ17เป็นเตารีดหลวงพ่อพรหมค่ะพี่ ตะโคตระฆังนะคะพี่จ๋าเป็นเนื้อตะกั่วค่ะ เตารีดหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคค่ะ เนื้อตะกั่ว300 บาทหมายเลข17ค่ะ18เป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มค่ะพี่จ๋าพ่อแช่มนะคะพี่2497ค่ะหลวงพ่อแช่มวัดฉลองนะคะพี่ หมายเลข18ค่ะ300 บาทนะคะพี่19เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเอียค่ะ พ่อเอียวัดบ้านด่านนะคะพี่เป็นรูปหล่อค่ะ เก่าสวยค่ะ แบ่งปันอยู่ที่ 300 บาทค่ะ 10 20ค่ะพี่จ๋าเป็นพระหูยานเนื้อชินเก่าๆเลยค่ะ เป็นพระหูยานเนื้อชินตะกั่วนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะพี่ หมายเลข20 300 บาทค่ะ21เป็นเหรียญหลวงพ่อผางค่ะพี่พ่อผางปี 2520 ค่ะ สภาพใช้มาแบบนี้เลยค่ะ หลวงพ่อผางปี 12 นะคะพี่ แบ่งปันนะคะพี่จ๋าอยู่ที่300 บาทหมายเลข21ค่ะ22เป็นพระคงค่ะพี่จ๋าพระคงเนื้อดินหมายเลข22ค่ะ พระคง300 บาทค่ะพี่เก่าสวยค่ะ23เป็นชินราชนะคะพี่จ๋า ชินราชอินโดจีนค่ะ เก่าสวยค่ะพี่ชินราชอินโดจีนนะคะหมายเลข23แบ่งปันอยู่ที่300 บาทค่ะ24เป็น พระปิดตานะคะพี่จ๋าหลังยันกระบองไขว้เจ้าคุณศรีค่ะพี่ เป็นเนื้อโลหะนะคะพี่จ๋าหนักๆค่ะ ปิดตาหลังยันกระบองไขว้เจ้าคุณศรีนะคะพี่จ๋า แบ่งปันอยู่ที่300 บาทหมายเลขที่24ค่ะ25นะคะพี่จ๋า25เป็น พระกลีบบัวรัศมีข้างนะคะพี่เนื้อเมฆพัดค่ะ กลีบบัวรัศมีข้างเนื้อเมฆพัดนะคะพี่จ๋า หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะคะพี่ ด้านหลังนี่ค่ะมียันนะคะพี่จ๋าเก่าสวยเลยค่ะพี่ กลีบบัวเนื้อเมฆพัดค่ะพี่จ๋า แบ่งปันพี่ๆ FC นะคะพี่ที่300 บาทหมายเลข25ค่ะถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์ได้เลยค่ะพี่จ๋า แจ้งหมายเลขนะคะพี่หมายเลข26นะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญ หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำปี2521ค่ะ ด้านหลังเป็นท้าวเวสสุวรรณค่ะพี่จ๋าหลวงพ่อฤาษีลิงดำหลังท้าวเวสสุวรรณนะคะพี่ ปี21 300 บาทหมายเลข26ค่ะ27ค่ะพี่จ๋าเป็นพระปิดตาค่ะพี่ พระปิดตาหลังยันองค์นี้นะคะจะปิดตาเนื้อผงหลังยันค่ะ หมายเลข27ค่ะพี่จ๋าปิดตาเนื้อผงหลังยันนะคะพี่300 บาทค่ะ28นะคะพี่จ๋าเป็น เหรียญหลวงพ่อเพชรนะคะพี่หลวงพ่อเพชร2472ค่ะ พ่อเพชรพิจิตรนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญสภาพใช้พ.ศ. 2482เก่าสวยค่ะพี่ แบ่งปันอยู่ที่300 บาทค่ะ29เป็นพระของขวัญวัดปากน้ำนะคะพี่จ๋าสภาพมาเก่าแบบนี้เลยค่ะ1องค์300 บาท2องค์500 บาทนะคะพี่จ๋าถูกใจสนใจติดต่อแม่บ้านกันเข้ามาค่ะพี่ แจ้งหมายเลขนะคะพี่จ๋าพระของขวัญวัดปากน้ำพร้อมเลี่ยมนะคะพี่จ๋าเก่าๆค่ะพี่แบ่งปันที่300 บาทค่ะ หมายเลข30เป็นพระปรุหนังค่ะ ปรุหนังหมายเลข30ค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าปรุหนังหมายเลข30ค่ะพี่ แบ่งปันอยู่ที่300 บาทนะคะพี่จ๋าถูกใจสนใจติดต่อแม่บ้านกันเข้ามาได้เลยค่ะ1องค์2องค์ส่งทุกรายการค่ะ31นะคะพี่จ๋านี่ค่ะ เป็นพระอุปคุตนะคะพี่จ๋า เนื้อทองผสมค่ะพี่มาแบบเก่าๆเลยค่ะ หมายเลขที่31นะคะพี่จ๋าพระอุปคุตเก่าสวยนะคะพี่300 บาทหมายเลข31ค่ะ32เป็นนางพญาอกนูนหน้านูนนะคะพี่จ๋าอกนูนหน้านูนเก่าๆเลยค่ะพี่ นี่นะคะนางพญาหมายเลข32ค่ะ แบ่งปันอยู่ที่ 300 บาทค่ะ หมายเลขที่ 33 ค่ะพี่จ๋า33 เป็นพระสมเด็จค่ะ สมเด็จเก่านะคะพี่จ๋าถูกใจสนใจแจ้งหมายเลขกันเข้ามาค่ะพี่ 0849158065 นะคะ แจ้งหมายเลขสะดวกขอรูปถ่ายแอดไลน์ได้เลยค่ะพี่ สมเด็จเก่าหมายเลขที่ 33 นะคะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่ 300 บาทค่ะ 34 เป็นวัดเกตค่ะพี่จ๋าสมเด็จเก่าพิมพ์วัดเกตค่ะ วัดเกตเก่าสวยนะคะพี่ แบ่งปันพี่ FC นะคะพี่ที่ หมายเลข 34 300 บาทค่ะ 35 ค่ะพี่จ๋าสมเด็จเก่าหมายเลข 35 นะคะพี่ แตกลายงานเนื้อเก่าสวยออกเหลืองๆค่ะพี่จ๋ามันๆแบบนี้เลยค่ะ 35 นะคะ แบ่งปันอยู่ที่300 บาทค่ะเก่าสวยนะคะพี่ 36 เป็นสมเด็จเก่าเช่นกันนะคะพี่จ๋าเนื้อออกนี่ค่ะพี่ มาเก่าๆค่ะพี่จ๋าเงาๆแบบนี้เลยค่ะ 1 องค์ 300 บาท 2 องค์ 500 บาทนะคะพี่จ๋า วันนี้ก็ฝากพี่ๆนะคะที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะ ช่องทางสำหรับการติดต่อนะคะพี่ 0849158065 ส่งฟรีมีปลายทางค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์ค่ะพี่จ๋าติดต่อแม่บ้านกันเข้ามาได้เลยค่ะอ่ะวันนี้ก็ขอจบคลิป EP แบ่งปันยามเย็น EP ที่ 90 ไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีจ้า